แยงเดินแกล้งเดินแกล้ง ขึ้นอีกสิ ไปดิ ไปเอาสิ นี่ดิ นี่แม่จะขึ้นให้เป็นตัวอย่าง ขึ้นมา ขึ้นมาดิ ดิครับ ขึ้นมาลูก โอเค นั่นแหละ เก่งมาก เร็วๆ โลมาน้อยของแม่เร็วๆ โลมาน้อยของแม่เร็ว เก่งมาก เก่งมาก ขาหลังทีนี้ขาหลังขึ้น ใกล้ละ ใกล้ละ โลมาน้อยของแม่ใกล้จะขึ้นมาได้ละ ฝึกค่ะฝึก เร็ว พยายามลูก โอเคละ ขาหลัง ขาหลังทีนี้ นั่นไง ในที่สุดลูกก็ได้ โอเคเลย โห ลูกแม่เก่ง ลูกแม่เก่งมาก อันนั้นตะบองเพชรนะ ไม่ได้นะพี่บัดดี้นะ ตะบองเพชรนะ ลงมาครับลูก แค่นี้ลงครับ พี่บัดดี้ครับ พี่บัดดี้ไม่ต่อนะลูก ไม่ขึ้นนะ พี่บัดดี้ลงมา นี่ไง อันนี้ของพี่บัดดี้ป่ะ พี่บัดดี้ อันนี้ของพี่บัดดี้ นี่ พี่กับกับลงมาแล้ว พี่กับกับลงมาแล้วบัดดี้ พี่กับกับลงมาแล้วนะ บัดดี้จะหาทางลงได้ไหม บัดดี้ บัดดี้เอ้ย มาเลย พี่กับกับเขาลงแล้ว บัดดี้อ่ะ หนูต้องลงได้ มาเลย กับกับลงแล้ว พี่กับกับลงแล้ว บัดดี้ บัดดี้จะลงได้ไหมลูก นั่นแหละ เก่ง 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 โอเคเลย ไป เก่งมากครับลูก ลูกแม่เก่ง เย้ เด็กดี ไปเอา โอเคเลย เหนื่อยใช่ไหมล่ะแล้วเตี้ย เตี้ยเพลียจิตเลยอะเหนื่อย โอเค โอ้โห แค่นี้เหนื่อย โอเคครับ